ลมแรงมากเลยครับไลฟ์อาจจะสะดุดนิดนึงนะครับ น้องเฟื่องฟ้า <laughs> ให้น้องขนของเข้าโดมก่อนนะครับเพราะว่าลมค่อนข้างแรงไม่สามารถซ้อมได้เลยนะครับ แล้วฝนมันสาดด้วยข้างนอก ตอนนี้บอสกำลังคุยงานอยู่นะครับ โคเลยไลฟ์แทนบอสนะครับ พี่เมย่า <laughs> ตอนนี้บอสกำลังคุยงานอยู่นะครับ มี เจ้าภาพมา ถึงที่ซ้อมเลยนะครับ ผู้เอาผู้เอาของวางไว้แล้วครับผู้เอาของวางกันกระจกไว้แล้วครับ เราจะมีที่ซ้อมด้านนอกนะครับแล้วก็จะมีที่ซ้อมเป็นโดมด้านในนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผู้จะไล่ตอบให้นะครับ พื้นที่กว้างมาก เดี๋ยวรอฝนซาซาผู้จะไปฝั่งด้านนักร้องนะครับ อันนี้เราอยู่ฝั่งแดนเซอร์ก่อน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครยัง ไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ารับชมวันที่แปดตุลาคมนะคะวันเปิดวงของ โตเกียวมิวสิกซีซั่นสองนะครับสามารถทักเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะครับ ทุกคนตั้งใจกันมากเลยครับ หลังวันนี้เป็นต้นไปก็จะซ้อมกันยาวๆเลยนะครับ บอสกำลังคุยงานอยู่นะครับ มีเจ้าภาพมาหาที่ สถานที่ซ้อมนะครับบอสกำลังนั่งคุยงานอยู่นะครับผู้เลยมาไลฟ์ ให้รับชมนะครับ ตอนเย็นน่าจะเป็นเมนูแจ่วฮ้อนนะครับจากครัวคุณนายนะครับ
พี่น้องอยู่ไสล่ะ บอดมาแล้วจ้าเมื่อกี้บอดไปคุยธุระ ฝนกระตกรับบึ้ม ฝนกระตกรับทางก่อนพี่น้องสวัสดีนะครับ โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ วันนี้เมนูอะไรโอ้วันนี้มีแจ่วฮ้อนครับ โอ้ยม่วนเหรอวะเมื่อนี้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาปอดแล้ว เบนเบน ปักหมูขายตัวไหนเนี่ย เขียนว่าซื้อบัตรเปิดวงเด้อ ซื้อบัตรเปิดวงจิ้มลิงก์นะครับ
พักพักสักครู่
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวค่อย มันจะมีช่วงตรงนี้ที่เขามาจับเวลาก่อนน้องๆจะไล่ไป
วันนี้เรามาซ้อมดนตรีนะครับ
เดี๋ยวพักก่อน
คิดฮอ เอฟ ซี อยู่เด้อแต่ว่าตอนนี้กำลังซุ่มซ้อมกำลังซ้อมดนตรีซ้อมการแสดงช่วงนี้ซ้อมหนักมากซ้อมรัวมากนะครับซ้อมแบบสุดๆปีนี้ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสถานที่เปิดวง โรงเรียนบ้านพระคือนะครับเป็นโรงเรียนที่ ตำบลของบ้านพักของเรานะครับเราเปิดที่นู่นแต่อันนี้เรามาใช้สถานที่ในการซ้อมในการตั้งเวทีในการซ้อมดนตรีเพราะมันห่างไกลชุมชนเนาะมองเนี่ยเขามาซ้อมหนึ่งละห่างไกลชุมชนสองละมันไม่ได้รบกวนชาวบ้านชาวเมืองเราก็เลยเลือกมาที่นี่นะครับเป็นหลัก ได้ไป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  แต่แล้วแล้ว สุดว่าคนต้องการ สิ้นเดือนนี้มาสิ้นเดือนนี้มาสิบห้านาที มันบอกมีแต่ร่างตื้อของเขา ที่ดี สวัสดีนะครับเปิดวง เปิดวันที่แปดครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านพระคือตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัด ขอนแก่น ประชุมกันไหมล่ะแป๊บเดียวสั้นๆไหมล่ะ อาจารย์ขอยืมไม้หน่อยซัมซา
เอาไม่ของผมนะ
ไม่ดังไม่ดังคุณบอกว่า
ดังมากไหม
ไม่ได้ติด เขาไปบัตรบัตรไอ้เธอบอกฉันเอา
เรือเรือเรือ
อีซุ่มเป็นใบใบไปตามเสาไฟนี่กูบอกนั้นบอก
คนอื่นก็เห็นเหมือนเราเห็น
ยาเขาบอกว่าทำงานเหนื่อยตามเสาไฟนะมันเหนื่อยจากอันอื่น
เขาเรียกว่าเหนื่อยสะสม
มันไม่ได้เหนื่อยจากการทำงานมันเหนื่อยจากของอื่นมันไปหลับมานอน ทำงาน ทำงานอิ่มหนันจ้ามันก็มาตามเสา เสาไปอยู่เพราะเสามัน มันจะไปทวนเสามาได้บักแรกคือบักเด่นไปตามข้างงูเสานี่ รถตู้กูมาจะเตี้ยไปตามข้างงูเสานี่แหละอะไรกันเลย
ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่แค่สองคันนะ
เออ มา ครบยังลูกเร็ว เอาผู้จุดมาติดมานี่ มาอย่างน้อผู้จุดมาอย่างน้อ ตายแล้ว เหลือใคร นั่นว่าอ๋อนี่บอกนั่นว่าไม่บดีเสียของเขานั่นว่าไม่ตีครับ
ไปรอเพราะเพี้ยนค่ะ อันบอสขา
จ้า
พระเจ้าบอกว่ากำลังจะพยายามเลื่อนเป็นวันที่สิบเก้าเด้อ
พระเจ้าโอเคพระเจ้าเนาะ
พระเจ้าบอกว่าเอาคิวบอสไว้ก่อน เจ้า
จ้า แอนนี่สแตมสแตมไปไหน
เอานี่เด้
มันพอกยังก็เพียวน่ะ อ๋
ถ้ากันนะเคยเปลี่ยนมาเป็นสงกรานต์
อย่างแต่ว่าข่าว อยากเห็นมาลัยทุกคนแล้วว่าจะเป็นยังไงกันนะ กะที่กะที่ผู้ใดหลายผู้หน่อยละพี่น้องแต่ภาษากะยื้อเฮา ผู้ร้ายผู้หน่อยผู้หน่อยผู้ร้าย ตั้งกันบ่เนี่ยตั้งบ่ โอเคครบแล้วใช่ไหมฮะ อันนั้นเราเขาก็หน่อยแค่ สีผมสวดแจ้งวะนี่ ห้าตีสี่แห่งไหลอยู่ ที่เรามาเยอะมากชวนเรามาเยอะมาก ถ้าตีสี่ครับสองแสนแปดเพิ่ม โอเค อย่างที่บอสบอกบอสบอสบอกนะว่า ตั้งแต่วันที่นี้เป็นต้นไปเราจะไม่ได้ออกงานแล้วเพราะว่าจะเป็นโปรเจกต์ อาร์ต แม็กอะไรไปแทนเพราะว่าจะให้อยู่ที่นี่รันกับเจ้าหน้าที่ แม้กระทั่งนักดนตรีก็ไม่ได้ไปบอสจะเอาทีมสำรองไป ก็ไปเหมือนเดิมงานแล้วงานจ้างเหมือนเดิมใช่ไหมเออแต่งานวงอ่ะงานงานสองชั่วโมงอ่ะไม่ได้ออกทุกคนแล้วนะครับ ก็อยู่รันอยู่นี่ แต่มีวันที่สามสิบที่จะได้ไปออกรายการ ก็เดินทางคืนจะมี รายชื่อออกอย่างรายการ คนเดิมเลย เซตเดิมแต่เพิ่มชินจัง ไม่มีกล้อง นี่เซตเดิมมีทำไม บอกเออ เป็นเจ้าแต่ว่าไม่ว่าบางอันนี้ทีนี่สกายกับนี่เป็นบอกก็แทบทุกคนเลยแต่ว่าเสร็จรายการแล้วก็กลับมาซ้อมต่อกลางคืน เออ พรุ่งนี้กลางคืน ใช่เช้าสามสิบรายการ on air เจ็ดโมงเช้ารายการสด แต่บอกชื่อรายการไม่ได้ ชินจัง costume ปรึกษาพี่เดี่ยวนะแต่ชุด costume ไหนพี่ออกเพราะคนอื่นใช้ชุดเดิมได้เหมือนเดิม ลองหรือวิธีหรือวิธีเดิมไหม มีเสือกเดิมไหม ก็คุย ก็ชุดนั้นไงชุดอันโตเกียวมันก็ได้อยู่ ไปโชว์โตเกียวเลย เออ ใช่มันเป็นโชว์มันโชว์ได้อยู่แล้วไปไปไปคุยกับตัว เกือบได้แล้วบอกคือ อาจารย์ตูนเราจะซ้อมทุกวันเวลากี่โมงบ้างครับเบื้องต้น บ่ายโมงถึงกี่โมงก็บอกไม่ได้แต่ว่าเริ่มต้นบ่าย เพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอันนี้ไม่ได้รวมไม่ได้รวมถึงครูจูนกับพี่วิเชียรเนาะเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เข้าใจกันต่างหากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ตั้งแต่วันนี้ต้นไปต้องเข้ามาซ้อมบ่ายโมงทุกวันรันทุกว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 ันไม่มีเพลงซ้อมก็ต้องเข้ามา standby เพราะว่านักดนตรีก็ standby รอเราเหมือนกันนะครับถ้าจะเป็นกรณีพิเศษนั่นนี่นู่นจะเป็นจริงๆคุยกับอาจารย์นักดนตรีว่าเรียกแล้วจะไม่หายถูกไหมหมายความว่าตอนนี้เราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าปิ๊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 ว่าใครจะหน้าหลังเผื่อบางทีอาจารย์จะเก็บเพลงนี้เพลงนี้ เหมือนว่าเหมือนว่าวันนี้บ่ายโมงถึงตอนนี้ใช่ไหมเหมือนเรานั่งรอความหวังคุยกับอาจารย์ถือว่าผมไม่มีจริงๆใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมโอเคแล้วคุยกับครูเต้นไม่มีจริงๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไม่ยังไม่คุยใช่ไหมพอครูเรียกตัวปุ๊บ มันก็เหมือนว่าเราไม่มาซ้อมใช่ไหมหน้าที่เราไม่ได้บอกกันแล้วหน้าแต่การบอกล่วงหน้ามันบอกยากอยู่เพราะว่าวงดนตรีเขากินนอนด้วยกันแหม บางนั้นนอนห้องนั่นบางนั้นเออกับมาซ้อมตลอดเวลา พวกเราเป็นแต่ว่าของเรามันอยู่กันอยู่แบบคนละจุ่มคนละหม่องคนละแนวสินะบอกเลยมองว่า มา standby บ่ายโมงทุกวันตรงนี้ทุกวันเพราะเราไม่ได้บอกงานอยู่แล้ว แค่แค่ช่วงนี้ก่อนวันที่ห้าเฉยเพราะว่าวันที่ เปิดตารางวันที่วันวันที่หนึ่ง run through แบบไม่มีเสื้อผ้าหน้าผมแบบ run through แบบคนวิ่งขึ้นวิ่งลงห้าชั่วโมงเต็ม วิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงวันที่สอง วันที่สองก็เสื้อผ้าหน้าผมสองใครบ้างที่เสื้อผ้าไม่ทัน
น่าจะไม่ทันครับเสื้อผ้าไม่ทัน เสื้อผ้า ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าเป็นโชว์แต่เต้ยน่าจะไม่ทัน
ไม่ทันอันนี้ทันไม่ทันอะไรบ้างชุดโชว์จะเป็นของวงอยู่แล้ว
เต้ยอย่างเดียวครับ เต้ยอย่างเดียว
อ่า เนาะ ฟรีสไตล์แต่ว่าต้องส่งให้ดูก่อนว่าฟรีสไตล์อะไรฟรีสไตล์ไม่เอาไม่เอาแบบว่าง่ายๆเลยไม่เอาแบบธรรมดาไม่เอาแบบ ซีนใครซีนมันเด่นใครมันเดเวอร์มา ฮะ
แต่งไปว่า
แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นเวอร์ใครเวอร์มันตอนเต้ยลาเวอร์ใครเวอร์มันไม่ไม่ไม่ได้ดี เวอร์ใครเวอร์มันเวอร์เหมือนเหมือนชุดดีโอตอนโตเกียวฝากแฟนอะสะพรึงมาเลยเพราะทุกคนต่างสะพรึงตอนจบแล้ว กล้องครบไหมวันจริง รันทู
แต่ว่าเหลือแต่ชุดเต้ยยัง
เดี๋ยวชุดเต้ย ยี่แปดยี่เก้าซ้อมนะครับสามสิบแจกชุด สามสิบแจกชุดที่แปลว่า น้ำอุ่นชุดอะไรบ้างยัดข้าวหลังของตัวเองโชว์อะไรบ้างโชว์ใหญ่ของตัวเองโชว์หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม จะมีโชว์ใหญ่โชว์
แปด
ของพี่แดงอะ
เออโชว์นั้น ได้ขึ้นคอนเสิร์ตไหมไม่มีคอนเสิร์ต ก้อนแรกไม่มี
มีแต่อ่าที่ว่าอะไรครับรวมรวม
รวมใหญ่ แล้วมีอะไรแหละชุดนี้จะได้แจกขอล่าง ขอล่างชัดเจนนะครับ วันที่หนึ่งรันรันจริงรันจริงหมายความว่า ทุกคนจะต้องปราศจากเนื้อมือถือแล้ว โดยร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะเหมือนเราแสดงจริงแล้วที่หนึ่งรันรันโดยโดยแบบไม่ใช่สภาพหน้าผมทุกคนจะวิ่งขึ้นวิ่งลงดนตรีแบบจริงๆคิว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 พิธีกรเราคุยกันเบื้องหลัง เธอจะต้องหนักเพราะว่าเธอต้องเป็นพิธีกรเองแล้วเธอต้องขึ้นโชว์เพราะแล้วเวลาโชว์ของตัวเองก็ต้องส่งเพลงขึ้นเหมือนกัน อ่า จะต้องซ้อมคิวพิธีกรด้วย นะครับ
บ่บ่
หนึ่งละ
บ่ฉันจะมักจะคืนนึงอยู่บ่ครับ โอ้ยอันนี้ก็เป็นตลกแต่แต่ตลก
หรือแบ่งกันได้ในโชว์ของตัวเองที่เป็นโชว์ใหญ่เพราะบางโชว์เธอต้องขึ้นไฮดรอลิกแล้วเธอจะพูดทันไหม
แน่ อันนี้มาแบ่งด้วย
ไฮดรอลิกก็จะมีคนกดช่วยต่างหากบางเพลงโชว์มันกดเองไม่ได้มันก็จะต้องจำความจำเนื้อ
มันต้องสู้ทั้งตลก
แต่บางคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ก็เหยียบไฮดรอลิกเลยมันก็จะขึ้นไปแล้วอยากสูงไหนก็เอาตามที่เหยียบตามนั้น
พ่อคะแล้วอ๋อโชว์เพลงตามหัวใจที่บอกว่าจะมีชุดให้
เอาตัดอยู่ เป็นโชว์ของวงเป็นวงตัดให้อันนี้คือเป็นภาระของวงตัดให้ถ้าเป็นโชว์แบบนี้
ไม่ไม่ได้มัดตัวเลยนะครับหรือเขามีไซส์อยู่ เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเขาเรียกมัดตัว
พี่เดือดเป็นคนตัดพี่เดือดไม่มีไซส์มั้ง มีไหม
ยังไม่ได้เรียกมายังเรียกมาแต่
แกไม่ได้เรียกตามหัวใจมา
แต่เขาแต่เขาสั่งตัดแล้วเขาน่าจะมีไซส์อยู่มั้งเพราะเขาตัดเขาก็ตัดชุดอันโตเกียวปากแค่ไหนผมจะอยู่นี่เออเขาก็ตัดอย่างนี้ใส่อยู่ หนึ่งรันโชว์สองสองรันเสื้อผ้าหน้าผมแต่ว่าทุกอย่างต้องพร้อมแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ใครพร้อมแค่ไหนพร้อมเท่านั้นแต่ตามจริงแล้ววันที่สองมันควรจะครบแต่ไม่ครบเข้าใจได้แต่วันที่ห้าก็ควรจะครบได้แล้วห้ามีใครไม่ครบอีกไหมนี่ ไม่น่าจะมีมั้งถูกไหมซีแกมมาไหนลูก สาม สามจริงๆไหมห้ามหน้าจับนะสามต้องได้เห็นได้ลูก กี่ชุดห้า หกชุด ชุดลำเพลิน
มอง
ของใครอีกของเธอวันที่เท่าไหร่ วันจริงอย่าไปว่าไม่แน่ใจต้องไปถามเขาว่าขอวันจริงว่าเป็นดาเมื่อไหร่วันจริงเพิ่งจะจากตามวันจริงเพราะว่าไม่งั้นมาตรวจชุดมันก็อย่างเงี้ยมันไม่จริงมันไม่เห็นภาพ
ที่ที่ที่จริงชุดชุดน่ะเสร็จแล้วครับแต่มันไม่ตรงตามแผนนะแล้วงานเปล่า
แก้
แนวทำงานแก้ก็เลยไม่ตรงตาม
พี่ให้ให้ถือเข้าไปแล้วแกจะดีไซน์เพิ่มให้อีกทีหนึ่ง หลังเสร็จจากเสร็จที่จะถือชุดเข้าไป
อัปเดตหน่อยในกลุ่มว่าอู้มันแก้นะมันอย่างนี้นะคนที่เขาทำอันนั้นเขาจะได้สบายใจว่าวันเปิดวงจะมีชุดจริงๆใช่ไหมสินะตัวที่เขาคุ้มงานเขาจะแบบอ๋อสบายใจแล้วนะ นั่นสิ วันที่สามรันแบบ เหมือนกันก็จะรันสองวันสองสามหน้าผมแต่งหน้าขึ้นแต่งหน้าขึ้นเพราะว่าหลังวันที่ห้าเราไม่รันแล้วนะ หกเจ็ดแปดเนี่ยหกเจ็ดเนี่ยไม่ได้มาแต่งหน้าเลย ถ้ามีก็เฉพาะคนที่ได้แก้ หกเจ็ดคือวันที่เราต้องมาเตรียมตัวแล้วพักผ่อนที่จะลุยงานแล้วนะครับเห็นคิวงานหรือยัง เห็นกับใคร
ที่ส่งเข้าใน
เอาโอเค เห็นแผนเตรียมแล้วใช่ไหมว่าแทบไม่ได้กลับบ้านนะ
ยาวเลย
สามสิบวันก็คือมีทุกวันนะเออ ตุลาตุลาที่จะทำมาคือสามสิบวันไม่มีวันหยุดเลย วันหายใจคือวันเดินทางที่วันหยุดแวะวันเดินทางก็เป็นแวะกลุ่มปิด special เหมือนเดิม ก็แทบทำงานทุกวัน นะสองสามเด้อนั่นนั่นชุดแบบจริงแต่งหน้าจริง ซ้อมจริงแล้วก็ขึ้นทันไหม ไม่ทันไหมอะไรเงี้ยเป็นสองสาม เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งแปลว่าห้ามหลงเนื้อห้ามลืมเสียนห้าม หลงสาวหลงนางทำมาดีๆเพราะว่าให้โอกาสแล้ววันนี้พรุ่งนี้มาเรือนนี้ซ้อมเต็มที่ ยัดเต็มที่ ดนตรีก็เต็มที่เพราะดนตรีก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันดนตรีก็อยู่นี่ที่นี่เหมือนกันไม่ได้ไปใส่ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราทำการบ้านให้เรียบร้อยนั่นหมายความว่าความพร้อมของเรา เวลาซ้อม feedback จากทุกฝ่ายนะซ้อมให้ร้องอารมณ์เหมือนจริง อย่าซ้อมแบบก็เลยคุยต้องอำเภอร้องให้มันผ่านไปรู้อยู่ว่าจำไม่ได้แต่ว่า คนที่เขาเล่นดนตรี